สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำกับ Fan United News ครับ ทางช่อง YouTube Fantasy 800 ครับ ก็มาอัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวกับผมเปริมี่ครับ ยังไงช่วยกดไลค์กดติดตามกดแจ้งเตือนครับ ช่อง YouTube Fantasy 800 ครับ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แล้วก็คอนเทนต์น่าสนใจในวงการฟุตบอลนะครับสำหรับคืนนี้ครับตี 2ตรงแฟนผีนอนดึกกันอีกแล้วนะครับศึกยูเอฟ่ายูโรป้าลีกแมตช์เดย์ที่ 4 ครับ ของกลุ่ม B ปีศาจแดงจะเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของโอโมเนียนิโคเชียครับหลังจากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยบุกไปเฉือนชัยบุบิด 3-2 ที่ไซปรัสนะครับโดยสถานการณ์เมื่อผ่านครึ่งทางของกลุ่มนี้เนี่ยอันดับ 1 เป็นเรอัลโซเซียดาดครับมี 9 แต้มเต็มจากชัยชนะ 3 นัดรวดครับอันดับ 2 คือยูไนเต็ดครับมี 6 คะแนนอันดับ 3 เป็นเชอร์ลีฟครับมี 3 แต้มและอันดับ 4 คือโอโมเนียครับแพ้มารวดครับเปรียบเสมือนทีมแจกแต้มที่ไม่ว่าใครมาเจอก็ต้องเอาชนะให้ได้เป็นไฟต์บังคับเลยนะครับก็ย้อนกลับไปเกมสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันก็เป็นเครื่องเตือนใจเอริค เทน ฮากและลูกทีมว่าคุณไม่สามารถประมาทได้แล้วมันก็จะทำให้โจทย์ของเขาเนี่ยบางทีนี่คือเกมที่มันอาจจะดูไม่ได้สำคัญอะไรถ้าเทียบกับการลุ้นอันดับ 1 ใน 4 ของพรีเมียร์ลีกแต่ถ้าชนะได้ในเกมนี้มันจะทำให้สายการลุ้นเข้ารอบน็อกเอาท์ของยูไนเต็ดเนี่ยสดใสมากยิ่งขึ้นนะครับใจจริงเนี่ยผมอยากให้มีการพักตัวหลักซึ่งมันก็สามารถทำได้ในส่วนของแนวรุกครับอองโตนี่มักซิยาวเจ็บจากเกมที่เฉือนชนะเอเวอร์ตัน 2-1 นะครับอาจจะฟิตไม่ทันและเทนฮากเองก็คงจะไม่เสี่ยงใช้งานในสภาพที่มันไม่สมบูรณ์เต็มที่ดังนั้นมันก็จะเป็นโอกาสของคริสเตียโน่ โรนัลโด้นะครับที่เพิ่งยิงประตูครบ 700 ลูกครับในระดับสโมสรออกสตาร์ทเป็นหัวหอกตัวจริงโดยตัวริมเส้นเนี่ยบางทีอันโตนี่ที่เล่นมาติดๆกันเนี่ยมีโอกาสที่จะได้พักครับแล้วก็เจดอนซานโชก็จะได้โอกาสนะครับลงมาเรียกความมั่นใจหน่อยนะครับมีฟอร์มที่แย่ในเกมกับโอโมเนียนี่แหละทำให้โดน drop ไปนะครับมันก็มีโอกาสที่จะสลับกันได้เล็กๆน้อยๆนะครับในความคิดของผมเพราะดูแล้วเนี่ยการเจอกับโอโมเนียที่โรงละครแห่งความฝันเนี่ยโจทย์มันก็จะง่ายขึ้นกว่าการไปเยือนนะครับมันก็ทำให้ขยับขุมกำลังได้บ้างนะครับ ทางซ้ายเนี่ยมันอาจจะเป็นมาคารัตฟอร์ดเล่นไปก่อนนะครับเพราะอย่างน้อยเนี่ยมันต้องการความแน่ใจว่าคุณจะชนะในเกมนี้นะครับในตำแหน่งของบรูโน่ แฟร์นันด์ผมว่าก็ยังต้องเป็นเขาแหละครับในบทบาทของตัวหลักนะครับก็มันมีตัวเลือกอยู่จำกัดเหลือเกิน ตำแหน่งของคริสเตียน เอริกเซนตรงนี้ถ้าผมเป็นเทนฮากผมจะพักครับเพราะว่าเขากำศึกหนักมาต่อเนื่องและเดือนนี้เห็นโปรแกรมแล้วต้องโหยอมรับในความฮาลือโหดครับต้องลงเล่นถึง 9 เกมนี่คือนัดที่ 4 ของยูไนเต็ดนะครับเป็นผมผมจะให้เฟร็ดลงนะครับแทนเอริกเซนและตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยกาซิเมโร่ก็พักไปเพราะสกอตแม็กโทมเนสมควรจะได้ลงเล่นครับเพราะเขาโดนใบเหลืองครบ 5 ครั้งในลีกนะครับทำให้แมตช์วันอาทิตย์นี้กับนิวคาสเซิลเนี่ยจะติดโทษแบนมันก็อัตโนมัติคิดได้ไม่ยากว่าเก็บกาเซมิโร่ไว้เกมกับสาลิกาดงแล้วก็ให้แม็กทอมลงเล่นไปเลยแนวรับราฟาเอลวารานเนี่ยกลับมาลงเป็นสำรองในเกมที่ควิซันพาร์คได้อาจจะได้สลับกับลิซันโดมาร์ติเนสซึ่งผมอยากให้เขาพักบ้างครับเล่นมาติดๆกันเนี่ยต่อให้แข็งแกร่งยังไงมันก็ไม่น่าจะไหวถ้าวารานคู่กับลินเดเลิฟแล้วก็เป็นการวางแผนไปแล้วว่าเกมกับนิวคาสเซิลจะใช้ใครบ้างดาโลมันขยับไม่ได้จริงๆเพราะว่าตัวเลือกแบ็คขวามันก็ไม่มีนะครับแบ็คซ้ายอาจจะให้ไตเรลมาเซียกลับมาเรียกความมั่นใจแทนลุคชอที่ยึดตัวจริงกลับมาได้อีกครั้งนะมันก็สลับกันได้เท่านี้ในปัจจุบันก็ยังเป็นดาบิดเดเคอาเหมือนเดิมนะครับโจทย์มันจะง่ายนะครับแต่ตรงนี้ต้องเล่นให้ละเอียดเอาชนะแล้วก็ยิงประตูให้ได้เร็วเพื่อจะได้ถอดตัวหลักมาพักแล้วก็ส่งสำรองลงไปเล่นนะครับก็เชื่อว่าคงจะคว้าชัยได้ไม่มีปัญหาก็เป็นกุญแจสำคัญปูทางสู่การเข้ารอบน็อกเอาท์ของยูไนเต็ดครับ